เวลาเราบีบน้ำยาฟอกสีฟันนะคะ เราจะบีบเฉพาะ8ซี่หน้า จนถึงแค่ซี่หลังเขี้ยวตรงแถวนี้เท่านั้น แล้วขั้นตอนการบีบเนี่ย เราจะบีบไปเฉพาะบริเวณที่อยู่ติดด้านหน้าของฟันเท่านั้น จะไม่บีบไปจนเต็มเบ้า เพราะว่าถ้าหากเราบีบน้ำยามากเกินไปเนี่ย น้ำยามันจะทะลักออกมา แล้วโดนขอบเหงือก ทำให้ขอบเหงือกเนี่ย ไหม้เป็นรอยเป็นแผลแล้วก็เจ็บขอบเหงือกได้นะคะ เวลาบีบนะ มันจะเป็นประมาณนี้ หมอไม่ได้บีบไปจนเต็มเบ้านะนี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อย่าบีบไปจนเต็มเบ้าฟัน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะทะลักออกมานะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ในปากเรา เนี่ย แล้วตัวน้ำยาเนี่ยมันก็จะพรึบเข้ามา ฟอกเฉพาะผิวฟันด้านหน้า โดยที่ ด้านหลังด้านในฟันแทบจะมันจะไม่โดนน้ำยาเลยนึกออกใช่ไหมก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะ น้ำยามันจะพอกมา คลุมฟันแบบนี้ ข้างล่างก็เหมือนกัน ใส่ลงไปก่อน อย่างนี้ ถ้าคนไข้ใส่น้ำยาเยอะเกินไปมันจะทะลัก ออกมาข้างนอก แล้วมันอาจจะกัดเหงือกตรงนี้ทำให้เหงือกตรงนี้เบิร์นได้นะคะ เพราะฉะนั้นการใส่น้ำยาฟอกสีฟัน ประเด็นคืออย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ ใส่น้อยไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยๆเพิ่มปริมาณทีหลังได้นะคะ ลักษณะการใส่น้ำยาฟอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ